สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้เข้าสู่รายการนาย Channel วันนี้เราจะมา หากล่องปริศนาใบหนึ่งนะครับ ซึ่งมีปืนซ่อน อยู่ในกล่องใบนั้นนะครับ เพราะว่าเราต้องมาหานะตอนนี้เราอยู่ในห้องผมเอง นะห้องนอนผมเอง นะ เราไปหากัน อยู่ไหนวะ ดูใต้นี้สิ ไม่มี ใต้นี้ก็ไม่มี ดูสิ หาทุกซอก หาสิอ้าว หาสิ อยู่ไหนวะ อ๋อ เดี๋ยวดูให้ดีก่อน ในนี้ หาก่อน อะไรนี่ ก็ไม่มี โอเค นั่นไง เจอแล้ว แกะกล่องมา อันนี้มันเป็นกล่องใบนี้นะครับ เพราะว่าในนี้มันมี ปืนอยู่ข้างในนะครับ โอเค มีปืนอยู่ข้างใน เดี๋ยวเราจะมาทำการแกะกล่องกันเลยนะครับ มันไม่ใช่พัสดุหรอกครับ ที่เท่าที่ไปเอามานะครับ แล้วก็มี มีดหลุดมือ ขออนุญาตตัดกล่องนี้ออกนะครับ เดี๋ยวจะมาให้ดูกันที่หลังว่ามันเป็นปืนอะไรนะครับ ติดตามชมได้ เราตัดคลิปก่อน โอเค หลังจากที่เราแกะกล่องเสร็จแล้ว เราก็ทำการเอามีดไปเก็บนะครับ เดี๋ยวเราจะเสกให้มันหายไป ปุ๊บ เอาละทำให้มันหายไปแล้ว สักพักหนึ่ง นี่ดูบนกล่องนี้ อันนี้คือ unboxing box นะครับ คำเตือนห้ามยุ่งนะสำหรับคนอื่น ไปมาดูในกล่อง เราไปเอา ขอกล่องเลโก้น้องมาครับ อันนี้คือปืน นี่ครับ นี่ รู้ไหมปืนอะไร เดี๋ยวจัดปืนมันดีก่อน เพราะเพิ่งทำเสร็จมาเมื่อวานนะ แต่ว่าแค่มาอัปเกรด มีในนี้อันนึงนะครับ ซึ่งเขาแถม มาให้ก็คือโม่ปืนนะครับ โอเค เดี๋ยวแกะโม่ปืนกันออกมากว่า มันใช้มือเดียวแกะด้วย เราต้องตัดคลิป และมันก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือโม่ปืนนะครับ ประจุ 6 นัดในโม่นี้ แล้วก็ทำการแบบนี้ออกมาได้เลย อย่างนี้ครับ นี่แบบนี้นะครับ จะดูเหมือนปืนจริงมาก เดี๋ยวเราทำการยัดโม่ใส่ไปครั้งหนึ่งครับ เดี๋ยวตัดคลิปไปก่อน ใช้มือเดียวถ่าย โอเคครับ มันก็เป็นอะไรประมาณนี้นะครับ อ้าว ให้ดูกันเต็มๆตาเลยว่ามันเป็นยังไง นี่ โม่นี้ก็สามารถพับเข้าพับออกได้นะครับ อ้าว ให้ดูเลย อ้าว บีบเข้าไป นะครับ แต่มันจะยากนิดนึงตอนนี้ประมาณ 8:51 นะครับ ก็ นี่ครับ ปืน สำหรับปืนนี้ ชื่อว่า ปืน อะไรวะ เดี๋ยว .357 นะครับ PYTHON .357 นะครับ ไม่ใช่ .357 Magnum นะครับ ศูนย์เล็งก็ประมาณนี้นะครับ ซูมเข้ามาใกล้ๆเลยเอาศูนย์เล็งพับ แป๊บหนึ่งนะ ศูนย์เล็งพับ อย่างนี้ เดี๋ยว นี่ครับศูนย์เล็ง ตัวปืน เนี่ยโมเอาออกได้นะครับ แต่มันจะ แบบว่า นี่ประมาณนี้ แล้วก็ใส่กระสุนบรรจุ พร้อมยิง ประมาณนี้ นะครับ ตัวปืนก็ให้ดูกันเต็มๆเลย นี่ แล้วก็อีกด้านหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ นี่มีตรงนี้ด้วยไม่สามารถที่จะดึงออกมาได้นะครับเพราะติดกาวไว้อย่างแน่นหนานะครับ ประมาณนี้ คุณสามารถมาดูคลิปนี้ได้นะครับ ก็แค่เพียงกดไลค์ เท่ากับ1กำลังใจนะครับ แล้วก็1 Subscribe เท่ากับแรงผลักดันของผมนะครับ ได้ทำการทำคลิปพวกนี้นะครับ เหล่านี้หรือแคสเกมนะครับ ก็ นี่ประมาณนี้ ตามที่พูดไว้นี้นะครับ ก็คือว่า ไม่มีอะไรหรอกให้มาดูปืนแค่นี้แหละ ที่เพิ่งทำเสร็จเมื่อวาน เอ๊ะ น่าจะเมื่อวานก่อนหรอกมั้ง แล้วก็มาอัปเกรดมาประมาณเมื่อวานกับวันนี้นะครับ ที่ทำมานะ อันนี้คือ PYTHON .357 นะครับ ปืนนี้ ปืนลูกโม่แบบแรงจริง ไม่รู้ว่าตำรวจหรือทหารใช้หรือเปล่าไงปืนนี้ บรรจุ6นัดนะครับ ในโม่ นี่ครับ อันนี้คือลูกโม่ฝีมือคนไทยนะครับ จากนายโอเว่น Channel Thailand นะครับ นี่ปืนฝีมือคนไทยนะครับ ด้านบนด้านล่างก็ให้ดูด้วยนี่ครับ ด้านข้างก็ให้ดูไปแล้วประมาณนี้ ก็ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ลาไปก่อน ไลค์ให้ด้วยนะ ไปละบาย โชคดี นะครับสำหรับ แฟนคลับทุกคนนะครับ บ๊ายบาย